สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ เป็นวันดีนะคะที่ศิลปินโยไฮซองนะคะจะได้มาร้องสดให้กับทุกท่านนะคะได้รับชมในวันนี้เนาะพี่ปั๊มเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะมีใครบ้างคะพี่ปั๊ม
วันนี้ก็จะมีน้องอิงแล้วก็น้องฟิล์มน้องเซมแล้วก็น้องปูเป้ครับแล้วก็ทีมงานนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็จะผลัดเปลี่ยนกันร้องให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้นะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
เพลงแรกที่เราจะนำเสนอวันนี้คือ
เพลงแรกนะครับเพลงไม่เอากอดสุดท้ายนะครับของปั๊มอิงนะครับ
ค่ะ สามารถเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ครับผม
ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ
อ่า ครับผม สามารถติดตามบนช่องทาง YouTube นะครับโยไฮซองนะครับไม่เอากอดสุดท้ายนะครับผม
ไม่เอากอดสุดท้ายไม่ต้องการคำร่ำลา ถึงแม้จะยิ่งรักมันยิ่งมีน้ำตา ถ้าไม่มีเธอแล้วชีวิตฉันไม่ต้องการมันไม่มีความหมายถ้าไม่มีเธอร่วมทาง เพื่ออะไรเมื่อไม่มีเธอจะอยู่ยังไงต้องโดดเดี่ยวหัวใจมันคงไม่ไหวยังต้องการเธอฉันขาดเธอไปไม่ได้เลยแต่สุดท้ายต้องมาเผชิญกับความจริงให้อยู่กับฉันคงไม่มีอะไรกิน ให้เธอได้กางปีกโบยบินต่อจากนี้เจอแต่เรื่องดีๆ
โอ ละนอ ละนอ แม่นว่าเขาแก่นนา น้ำตาน้องบ่ทันได้ไหลอายเอาเขามาเพิ่มใจ เจ็บปานตายบ่เว้าจะคำบ่หัวซาน้องในบ่คนไข้ หัวใจเจ้าคือใจไรแท้ ใจดำซ้ำแม้ บ่เสแสงแกงกระทำแน่บ่น้องยังรักษา คำมันสัญญาเจ้าได้ อยู่ก่อ โอ ยละบ่าวคนไทยเอ้ยชายเอ้ยน้องเป็นสาวบังเลยเด้อหน้าตาก็บ่ได้งาม แต่ว่าฮักอ้ายจริงสู่อย่าง มีแต่ความจริงใจให้เจ้า บ่ได้มาหลอกตัวเด มีแต่ความน่ารักนี้ ให้เจ้าไปเบิดเลย
ไม่เอากอดสุดท้ายไม่ต้องการคำร่ำลา ถึงแม้จะยิ่งรักมันยิ่งมีน้ำตา ถ้าไม่มีเธอแล้วชีวิตฉันไม่ต้องการมันไม่มีความหมายถ้าไม่มีเธอร่วมทาง
มือหนุ่มๆของอายจากไปฮอดไส ใจของน้องยังคิดถึงเพียงเจ้า คิดนำฮักสองเฮา อยู่นำเด้อ โอ้ย เสียงเจ้าแจ้วแววดังมาแต่ไส น้องใจ ละลายแล้ว ยังฮักอายคือเก่า ตอนสองเฮายังปั้นข้าวจี
ไม่เอากอดสุดท้ายไม่ต้องการคำร่ำลา ถึงแม้จะยิ่งรักมันยิ่งมีน้ำตา ถ้าไม่มีเธอแล้วชีวิตฉันไม่ต้องการมันไม่มีความหมายถ้าไม่มีเธอร่วมทาง
เจ็บกว่าการจากลาก็คือการจากไปทั้งที่ยังรักนะครับ
จบไปแล้วนะคะกับหนึ่งผลงานเพลงแรกของพวกเรานะคะ
ใช่ครับจบแล้วครับเพลงแรกของพวกเรานะครับ ต่อไปก็จะเป็นคิวของน้องอิงร้องเพลงต่อนะครับ แล้วก็ รอน้องๆแต่ละคนขึ้นมาร้อง สลับกันนะครับผม